ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะพาไปออกกำลังกายที่สนามกีฬา 700 ปีค่ะ ไปเจอกันที่นู่นกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่สนามกีฬา 700 ปีนะคะ วันนี้จะมาออกกำลังกายแบบคนที่ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือคนทำงานก็สามารถออกกำลังกายได้ค่ะ เพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้น จะเป็นท่าที่ง่าย ๆนะคะ แต่สนุกและเสียพลังงานเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะมาดูกันที่ท่าแรกนะคะ ท่าแรกจะเป็นท่าที่สบายๆนะคะเอามือเท้าเอวค่ะ แล้วก็ก้าวขาไปข้างหน้าแล้วก็ย่อขาไปข้างหนึ่ง สอง สามทีนี้ค่ะเราจะทำเรื่อยๆจนถึง 15 ครั้งค่ะ ไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับท่าที่2นะคะ จะเป็นท่าก้าวกระโดดนะคะ มาดูกันเลยค่ะก้าวกระโดดก้าวกระโดดทำอย่างนี้นะคะ ประมาณ 15 ครั้งค่ะ เรามาเริ่มกันเลย 1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่ากระโดดตบนะคะพักหายใจสักนิดค่ะ กระโดดตบประมาณ 15 ครั้งเหมือนกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะสำหรับกระโดดตบเราก็เสร็จไปแล้วนะคะ ต่อด้วยท่าสควอตค่ะ ท่าสควอตจะ กางขาระดับไหล่นะคะ เริ่มทำกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ท่าสุดท้ายนะคะ ชื่อท่าว่า Mountain Climber ค่ะ ใครมีเสื่อใช้เสื่อนะคะ ใครไม่มีเสื่อก็อยู่กับพื้นค่ะ จะเป็นการที่นำเข่าดันขึ้นมาข้างหน้านะคะ ทำอย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนถึง 15 ครั้งนะคะ ใครทำเร็วได้ทำค่ะ ใครทำเร็วไม่ได้ก็ค่อยๆทำช้ ฟ้าค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับการออกกำลังกาย 3 นาทีที่เร่งรีบของพวกเรานะคะ สามารถออกได้ตั้งแต่ก่อนไปโรงเรียน ก่อนไปทำงาน หรือว่าหลังเลิกเรียน หรือว่าหลังเลิกงานนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถหาเวลาออกกำลังกายให้เหมาะสมสำหรับเพื่อนๆได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย